เราเชื่อว่าคู่รักเกือบทุกคู่ต้องเคยเจอเคสแบบนี้มาก่อนแน่ๆ คบกันแรกๆอ่ะแฟนหุ่นดีหุ่นฟิตมาก แต่ว่าพอคบกันไปสักพักก็ปล่อยตัวกันบ้างชวนกันกินบ้างจนร่างเก่าแฟนก็ถูกกลืนหายไปเลย ซีรีส์นี้เราจะมาทวงคืนร่างเก่าของแฟนกัน โดยแฟนพิมวาเนี่ยตั้งเป้าหมายที่จะเริ่มฟิตหุ่นตั้งแต่ศูนย์จนกลับร่างเก่าของตัวเองให้ได้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิมวามีซีรีส์ใหม่มานำเสนอนะคะ ก็คือภารกิจฟิตหุ่นแฟนนั่นเองนะคะ งงที่หนึ่งคือเฮ้ยมันมีแฟนแล้ววะ <laughs> งงที่สองคือใครใช่ไหมคะทุกคนคือจริงๆแล้วอะคนหลังกล้องนะคะ ที่ทุกคนแบบอาจจะไม่เคยเห็นนั่นแหละมือเมื่อกี้เป็นแฟนพิมวานะที่พิมวาลากมันมาทำซีรีส์นี้อะเพราะว่าพิมวารู้สึกว่ามันน่าจะ relate ได้นะคะกับหลายๆคนเพราะว่าไอกรอะมันน้ำหนักขึ้นอย่างรุนแรงนะคะ <laughs> ก็เลยอยากที่จะลากมาทำซีรีส์ด้วยกันนะ เดี๋ยวจะไม่พูดเยอะให้มันมาแนะนำตัวนะคะ แล้วก็อธิบายแบบเหตุผลว่าทำไมมันแบบอยากที่จะลดน้ำหนักใดๆว่ากันไปนะคะ เรียนเชิญนะคะ คุณกรณ์เข้ามาในกล้องนะคะ <laughs> เก่งไม่ไหว <laughs> ไหนแนะนำตัวนี้เป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้แฟนคลับตัวเองเช็ค
<laughs> เก่งไม่ไหว อ่า
ไม่ใช่นะทุกคนคบกันมา7 ปีแล้วนะคะ
ชื่อกรณ์ครับคบกับพิมวามาตั้งแต่มหาลัยปี 2อ่ะ7 ปีแล้วก็คือหลักๆคือตอนนี้เราก็ทำงานเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็น
คน ปี 2
co-creator ช่องพิมวาแล้วก็เป็นผู้จัดการเอาง่ายๆก็คือพิมวาทำหน้ากล้องเราทำหลังกล้องเนี่ยช่วยพิมวาทำมา4ปีอ่ะ164คลิปเยอะไหม
เออดูมันนับด้วยเนาะ
นานละนานละ
<laughs>
เจอพิมวาสมัยมหาลัยเราเรียนคณะเดียวกัน
เป็นมือกลองวง pimwa ทุกคนแล้วพิมวาแล้วก็ยังไงไปไปมาๆก็คือกลายเป็นแฟนกันเฉย
อ่า อ่า
<laughs> เดี๋ยวอยากให้แบบเล่านิดนึงละกันว่าอะไรมันดลใจให้ลดน้ำหนักเหรอ
โอเคเดี๋ยวเล่า background ตัวเองก่อนดีไหมขอย้อนไปสมัยตอนที่แบบต้นมปลายเอาเป็นว่าสมัยก่อนเราว่าเราก็ถือว่าเป็นคนที่ฟิตประมาณหนึ่งอาจจะไม่ถึงขั้นแบบเด็กกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราสมัยก่อนเราก็ lean
ก่อนอะแต่ก่อนมันพร้อมกว่า
อ่า
pimwa ทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้คือขามันเท่าแขนพิมวาได้อะ
อืม และตั้งแต่ตอนมปลายก็คือเราก็ถือว่าเป็นคนที่แบบมีระบบเมตาบอลิซึมเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมมากหนึ่งคนก็คือเราสามารถกินเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ไม่อ้วน
ตอนที่อยู่มอนะคะทุกคนหลังเลิกเรียนมันก็จะไปซื้อไก่ทอดแบบที่มันเป็นไก่ป๊อปอะแล้วหนึ่งแล้วก็พวกเราก็จะไปกินข้าวกับเพื่อนกันต่อซึ่งมันจะเป็นคนเบิ้ล2จานตลอดก็กินข้าวแล้ว2หลังจากก็จะมีขนมถุงที่เปิดกับเพื่อนอีกประมาณแบบ
อืม อืม
3-4 ซองอะแล้วก็มีน้ำหวานแล้วก็มีแบบขนมมีเยอะมากๆนะคะ
อ่า ระบบเผาผลาญมันออกอาการว่ามันไม่เหมือนเดิมน่าจะประมาณปลายปี3ปลายปี3คือเป็นช่วงที่เราเริ่มอ้วนขึ้นแล้วเริ่มพองแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็คือตั้งแต่ปี3ปี4จนเรียนจบมาเนี่ยจบมา 4-5 ปีเนี่ยก็คือกราฟขึ้นอย่างเดียว
<laughs> ไม่มีลงเลย
<laughs> ไม่มีลง
แล้วพอน้ำหนักมันขึ้นมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามี motivation กับเป้าหมายในการลดน้ำหนักแล้วไหม
ทำไมถึงตัดสินใจที่เลือกมาลด
ทำไมถึงตัดสินใจเริ่มลดอะอยากรู้จุดที่แบบทำให้รู้สึกว่าแบบเชี่ยกูต้องลดน้ำหนักแล้ว
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าลดเพราะว่าแบบเราเสีย self ว่าแบบกลัวคนอื่นมองว่าเฮ้ยเป็นไอคนอ้วนอะไรเงี้ย
ไม่งั้นมันลดไปนานแล้ว
เอาไม่งั้นลดไปนานแล้วว่าจริงๆคือเราลดเพราะว่าเรารู้สึกว่าสมัยก่อนนะเราก็แบบมีเสื้อผ้าเยอะแต่ว่าตอนนี้เราใส่ได้แค่ประมาณ1ใน3 1ใน 4ของโต
ของเสื้อผ้า
คือสมัยก่อนเราเป็นคนที่ใส่สแล็กสวยมากไม่ใช่หมายว่าเราเป็นคนที่ใส่สแล็กสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัว smart แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือใส่แต่ขาสั้นเพราะว่ามันใส่ไม่ได้แล้ว
insert รูปนะคะ แบบเสื้อสเวตเตอร์ใหญ่ๆขาสั้นในประเทศไทยที่ร้อนมาก
แล้วก็แบบ มันออกอาการตรงที่แบบเหมือนเราเป็นคนที่อ้วนแล้วมันออกหน้าใช่ไหมอย่างเนี่ยเราโควิดใน2-3 ปีมานะคือเราใส่แมสอะมาตั้งแต่แมสตัวเดิมอะมันครอบหน้าเราได้จนตอนนี้มันล้นหน้า
มันล้นหน้า
<laughs> มันล้นหน้าแล้ว
หน้ามันล้นแมส
รู้สึกว่าออกหน้าเยอะไปหน่อยคืออย่างที่บอกถึงซีรีส์เนี้ยจะชื่อว่าเป็นภารกิจฟิตหุ่นแฟนหรือจับแฟนมาฟิตหุ่นอะไรก็ตามแต่ต้องบอกว่าเราเป็นคนตัดสินใจตั้งใจจะลดเองเราคบกับพิมมามา7 ปีใช่ไหมเนี่ยเป็น influ สายสุขภาพเราเห็นไลฟ์สไตล์เราเห็นมันหลังกล้องมาตลอดเรายังไม่ทำเลยเราเชื่อว่าคนเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตอะมันต้องเลือกเองตัดสินใจเองมาเชียร์เราทำได้อย่างมาก
คือ
week นึงหมดแรงแล้วแต่รอบนี้เรารู้สึกว่าเราอยากทำเองเราก็เลยแบบชวนพิมวาว่าแบบเรามาถ่ายกันไหมอะไรอย่างงี้จะได้แบบเป็นตัวแทนของ
น้ำตาไหล
คน เป็นตัวแทนของคนธรรมดาด้วยว่าแบบไม่ใช่สายสุขภาพไม่ได้อินการออกกำลังกายอะไรขนาดนั้นจะทำได้แค่ไหน
พื้นฐานการออกกำลังกายของตัวเองอะมีเยอะขนาดไหน
จริงๆสมัยก่อนตอนเราแบบเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนที่แบบฟิตคนหนึ่งก็คือเราสามารถวิดพื้นได้วันละเป็นร้อยแล้วก็ซิทอัพแล้วก็ออกไปวิ่งก็คือทำแบบ basic แต่คือเราไม่ได้มีพื้นฐานว่าแบบท่า squat ท่าพื้นฐานที่เขาทำในยิมอะเราทำไม่เป็นเลยแล้วก็ด้วยความที่ร่างกายเราไม่ได้เป็นคนแบบร่างกายยืดหยุ่นเราทำท่าพวกนั้นมันก็จะ awkward awkward หน่อยกีฬาตอนนี้เราก็เล่นแบดมินตันเรารู้สึกว่าอุปสรรคของเราตอนนี้คือสมองเราคิด play ที่เราต้องการได้หมดแล้วแต่ว่าร่างกายเราอะมันไม่ถึงคิดว่าเราถึงลูกแล้วอะแต่ร่างกายเรามันช้าไม่เหมือนกับที่เราคิดมันหนักหรือว่าแบบท่าที่ควรจะตีถ้าแบบเรามีกล้ามเนื้อกว่านี้มันคงสุดคอร์ดไปแล้ว
มันหนักตัวเองอย่างงี้ป่ะ
performance ร่างกายเรามันไม่ได้มันเป็นตัวกักขังเราเราก็เลยยิ่งรู้สึกว่าแบบฟิตหน่อยละกันอะไรจะได้เล่นแบดให้สนุกขึ้น
จะได้แบบคล่องตัวขึ้น พอก่อนมันตัดสินใจที่มันจะลดน้ำหนักแล้วอะทุกคนมันก็มาปรึกษาพิมวาแหละจริงๆแรกๆอะด้วยความที่มันเป็นคนไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านการ weight การอะไรเลยอะพิมวาจะไม่ได้แนะนำให้มันไปเล่นตามคลิปใน
อืม
YouTube เพราะอะไรเพราะว่ามึงยัง
อ่า
squat ไม่ได้เลย <laughs> คือถ้าเกิดว่าไปเล่นตามคลิปใน
อืม
YouTube เงี้ยมันก็จะไปลงส่วนอื่นที่มันไม่ควรลงเช่นหลังล่างเข่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะพิมวาก็เลยแนะนำมันว่าไปฟิตเนสดูมีพี่เทรนเนอร์คุมประเด็นอะคือพิมวาหายิมแถวบ้านอยู่ด้วยทุกคนแล้วทีเนี้ยพิมวาก็เลยบอกมันว่าไปลองไหมจะได้แบบรู้ว่าแบบยิมมันประมาณนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ไปลองดูด้วยว่าถ้าพี่เทรนเนอร์เขาโอเคอะเราจะได้มีแบบคนช่วยเรา
อืม
kick start ประมาณนั้นก่อนที่จะแบบไปเข้าคลิปขอพูดถึงเป้าหมายหนึ่งได้ไหมเธอมีเป้าหมายในการลดน้ำหนักรอบนี้ยังไงบ้าง
อืม คือเรารู้สึกว่าอยากกลับมาใส่เสื้อผ้าเดิมได้แล้วก็อยากเล่นเกมพวกกีฬาที่เราเล่นอยู่เนี่ยแล้วมันแบบได้ดั่งใจแค่ประมาณนั้นก่อนเลยส่วนเรื่องการกินนะเราก็บอกทุกคนได้เลยว่าเราคงไม่ได้ถึงขั้นกิน healthy hardcore ถ้าแบบพิมวาแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะแบบหักดิบกิน clean สุดๆเลยแต่ว่าเราก็จะพยายามอย่างนี้ดีกว่าเราก็จะแบบพยายามปรับอาหารอะไรแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็น่าจะเป็น
คือมันไม่อินว่างั้น
pace ของคนธรรมดาละมั้ง
คือพี่มองว่ามันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเว้ยเพราะมันเป็นคนที่โคตรไม่อินเรื่องสุขภาพ
เราก็ไม่ได้อินอะไร
อย่างแรงอ่ะเพราะฉะนั้นมันน่าจะทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นว่า2คนที่มัน
ใช่ใช่
contrast กันขนาดนี้ไลฟ์สไตล์อาจจะต่างกันแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าก่อนมันจะมี progress ยังไงบ้างนะคะทุกคนแล้วก็แน่นอนนะคะ
อื
อยู่ช่องพิมวานะคะ มันก็จะมีธรรมเนียมก่อนที่เราจะเริ่มทุกอย่าง เราจะมาวัดสัดส่วนกับหุ่นกันทุกคน
ก็เราก็มาเปรียบเทียบโอ้โห after แม่งอาจจะใช้เวลาเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะอัปเดตสักแบบเดือนละรอบสองรอบเนาะอะไรประมาณนั้น
ค่อยๆไป บอกกันเลยนะ มันจะไม่ได้เหมือนของพิมวานะ ของพิมวามันเป็นแบบว่า เฮ้ยอาทิตย์นึงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมพิมวาเป็นสาย hardcore อยู่แล้วอะของก่อนมันจะไม่เป็นอย่างนั้น มันจะเป็นการค่อยๆปรับนิสัยตัวเองไปเพื่อที่จะแบบทำให้ตัวเองเป็นคน healthy ขึ้น
ไว้มาอัปเดตว่าสัดส่วนรับผลแล้วเดี๋ยวว่าตั้งใจจะไป vlog ยิมวันแรกไปเข้ายิมวันแรกซึ่งเป็นการเข้าฟิตเนสวันแรก
ยิมวันแรก
โอเค
โอเค let's go Hi
ชั่งน้ำหนักนะ day one
ไป พามพาม74.7 น้ำหนักนะ 74.7 นะคะ BMI 25.5 Body Fat 25.5 นะคะ Muscle Mass 52นะไขมันในหน้าท้อง 10 OMG เธออายุเท่ากับคน 33 ร่างกายเธอเท่ากับคนอายุ 33
เนื่องจากชีกรเขินนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้คือสัดส่วนนะ ขึ้นแบบนี้ให้แล้วกันนะ เป็นตัวเลขแล้วก็ภาพบนจอนะจ๊ะ
ฮัลโหล
Hi ตื่นเต้นไหม
ก็เป็นวันแรกที่มายิม เดี๋ยวมาลุยกันวันนี้เป็น
Go
day one แบบ official
yeah เดี๋ยววันนี้pimwa จะทำ routine ของตัวเองด้วยสั้นๆนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเล่น weight มากับพี่เทรนเนอร์หนักมากนะ วันนี้ก็เลยปวดตัวนิดนึง เดี๋ยวอาจจะแบบเน้นๆ cardio แล้วก็ machine นิดๆหน่อยๆนะคะ ระหว่างชีกรเขา train โห ถุงเท้าน่าเกลียดมากอะฮัลโหลเอาใหม่ดิ
ไม่ถุงเท้านิ้ววันนี้เป็นวันแรกที่เข้าฟิตเนสในชีวิตหมายถึงไม่เคยเข้าฟิตเนสเลย ก็มาดูกันว่าครั้งแรกจะเป็นยังไง
เกลียดถุงเท้าเธอมากอะขออีกรอบ น่าเกลียดมาก
มันเป็นถุงเท้าวิ่งนุ้ย
เฮ้ย เป็นยังไงบ้างทำ squat ครั้งแรก
มันก็โอเคแต่เราต้องโทษรองเท้ามันเชิดหน้า
โอ๊ยโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ยังไม่ได้แนะนำเลยชื่ออะไรคะ
ชื่อกิวครับ
น้องกิวนะคะ น้องกิวสุดหล่อ
เป็นเทรนเนอร์วันนี้อะไร
สู้ๆนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปออกของเราแล้ว อันนี้คือ routine ของเราวันนี้นะทุกคนเป็นไง เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วก็ขาเปรี้ยกันเลยทีเดียว
นี่คือคนที่ตัวตึงที่สุดในโลกนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะยืด
เดี๋ยวกำลังรอยืดแล้วเดี๋ยวเนี่ยให้น้องกิวช่วยแบบรีวิวหน่อย
ให้น้องคิวช่วยกดให้ร้อง <laughs> โอ้ยน่าอิจฉาจังเลยมีคนยืดให้ด้วย
ทรมานสุดในการเล่นก็ตอนยืดเนี่ย
ตึงซา โอ้โห
พอได้พอได้นะ
เหมือนโดนหินทับ
ตายไปแล้ว
ก็แต่วันนี้ครับสำหรับวันแรกของพี่กรณ์ก็โอเคไม่ได้ดีแต่ว่าเราอาจจะต้องมาปรับฟอร์มกันก่อนว่าเพิ่งจะเคยเล่นครั้งแรกเนาะ
อันนี้ไม่ได้แอคกล้องให้ว่าโอเค
ใช่ครับก็ประมาณนี้ อาจจะให้เล่นพวกมัดใหญ่ก่อนกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับพวกขาอกหลังอะไรพวกนี้ครับแล้วพอ
อืม อืม
feel กล้ามเนื้อได้ก่อนพอจำว่าท่าเล่นอะไรพวกนี้เราอาจจะให้เล่นในโซนพวก
อืม อืม
functional หรือโซน cardio circuit อะไรพวกนี้เพื่อลดไขมันไปด้วย
อืม อืม
ถ้าพี่กรณ์ไหวนะครับก็เป็นช่วงแรกๆครับ
อืมจุดอ่อนก็คือเราตัวตึงใช่ไหม
ยังโฟกัสท่าไม่ค่อยได้กล้ามเนื้อไม่ค่อยได้เพราะว่าอาจจะมีความตึงตัวเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้
อืม
รีวิวความรู้สึกนี้เป็นไง
ก็โอเคมันไม่ได้ถึงกับรับไม่ได้ก่อนหน้านี้ก็คือแบบไม่เคยได้เข้าฟิตเนสก็มาเข้าก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้ทนไม่ได้ขนาดนั้นแล้วรู้สึกว่า
มันไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดบอกแล้ว
เราเล่นเอง ที่บ้านเราว่าเราทรมานกว่าหมายถึงแบบวิดพื้นซิทอัพเราอาจจะไม่รู้ limit ของตัวเองได้มั้งสมัยก่อนเราวิดได้เยอะพอเราวิดเท่าเดิมแล้วเรารู้สึกว่าตื่นมาแล้วแบบแม่งเจ็บมาครั้งแรกๆก็มีคนดูมีคนเซตพื้นฐานให้จนกว่าเราจะเล่นเป็นหรือมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกโอเคนะ
บอกแล้วว่ายิมมันไม่ได้น่ากลัว ไม่มีใครเชื่อเลย
ฮัลโหลโอเคตอนนี้ออกมาแล้วเริ่มรู้สึกว่าขาเปลี้ยแล้วฮะขาเบามาก <laughs> ไม่ค่อยรู้สึกถึงขาแล้วอะไรอย่างนี้แต่ใดๆคือเราก็ยังมั่นใจว่าเรามีความอดทนไว้เราเป็นคนใจสู้
เออให้มันได้อย่างงี้
<laughs> ปากดีไว้ก่อน
เออปากดีไปก่อน
<laughs> ปากดีไว้ก่อนโอเคไว้เจอกันครับ
ยาโฮ
โย่ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนผ่านมาแล้วประมาณ7วันหลังจากที่กรมันเริ่มออกกำลังกายวันแรกในชีวิตนะคะเป็นไงบ้างรีวิวดิ
ก็ week แรกจริงๆเรายังไม่ค่อยได้อัดอะไรมากมายใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเรายังต้องการเวลาปรับตัวแล้วก็โฟกัสกับการออกกำลังกายแล้วก็หลับเราเล่นแล้วเราก็กลับมาเรานอนกลางวันเยอะมาก7วันแรกเราก็เล่นไปหลายอย่างใช่ไหมก็คือ7วันอาทิตย์แรกเนี่ยเราเล่นไปแล้วออกกำลังกายไปแล้ว6วันก็คือเราเป็นคนที่เรา train เข้ายิมวันเว้นวันเนาะวันแรกก็คือที่ทุกคนเห็นในคลิป vlog นอกจากนั้นก็มีตีแบด2วันแล้วก็มีไปวิ่ง1วันแล้วก็ไม่ได้วิ่งหรือว่าตีแบดแบบหนักหน่วงมากก็คือใดๆคือ week นี้ยังกลางๆ soft ๆอยู่หลังจากพอออกกำลังกายไป6วันหรือ7วันก็รู้สึกว่าเข้าใจพิมวามากขึ้นว่าทำไมแบบเวลามันทำ challenge แล้วมันดูแบบไม่มี energy ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำอย่างอื่นเลย
เรานับถือคนที่แบบเป็นคนออกกำลังกายหรือเข้ายิมบ่อยโดยเฉพาะคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วแม่งมาเล่นหนักตอนกลางเย็น
ใช่มันมีแฟนคลับพิมวาบางคนอ่ะแบบหรือ viewer พิมวาบางคนที่แบบว่าทำงานประจำและออกตามด้วยค่ะแบบโหดมาก
ใช่ใช่ เพราะเรารู้สึกว่าแบบมันใช้วินัยสูงมากไม่แน่ใจว่า recover กันยังไงถึงตื่นไปทำงานกันตอนเช้าได้อีก
เดี๋ยวไอ้กอนมันจะไม่ว่าพิมวาแล้วก่อนอันนี้มันจะมี scenario แบบว่าทำไมเธอไม่ active เลยทำไมเธอทำงานแล้วเธอเดินเฉยๆ
ก็คือใดๆก็คือเราไปวัดผลมาแหละใช่ไหมครบ6วันปุ๊บแล้วก็เนี่ยตอนเช้าเราเพิ่งชั่งน้ำหนักกับพิมวาไปอันนี้ก็คือผลเดี๋ยวขึ้นแบบ
เออ
before after ให้ชัดๆอีกทีใช่
ของ 1 อาทิตย์นะคะจริงๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายกันจะแบบว่าถามอะไรเงี้ยแต่นี่ก็รู้สึกว่าไหนเล่นมาสักอาทิตย์นึงลองดูดิเป็นไงบ้าง
แล้ว เนี่ยจากที่ดูเทียบกันก็น้ำหนักลงไป 1.4 กิโลนะฮะแล้วก็ body fat ก็ลง visceral fat ก็คือไขมันหน้าท้องก็ลงแล้วก็ BMR แล้วก็ metabolic age ก็ลงส่วนใหญ่ก็คือ positive มีอย่างหนึ่งที่ไม่ควรลงแต่ลงก็คือ muscle mass แต่อันนี้เราไม่แปลกใจเพราะว่าสิ่งที่ตลกก็คือเราไปกินโปรตีนเราหยิบผิดกระปุกพิมพ์ว่ามันมีโปรตีนเป็นตับไว้ทุกคนมันมีทั้งแบบสปอนเซอร์มีที่มันซื้อแล้วเราไปหยิบกระปุกที่แม่งหมดอายุมาแล้ว5เดือนมากินแล้วกินไป3วันเราก็ว่ามันเติมโปรตีนแล้วทำไมมันยังปวดตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยลืมอ่านวันหมดอายุทุประมาณนี้ก็คือสำหรับ
ลืมอ่านวันหมดอายุ
week แรกเราก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่เราก็ไม่ได้เหลิงกับ result ของมันว่าแบบเฮ้ยลดได้ 1.4 โลเพราะเราก็แค่มองว่าแบบเออก็เป็นการสตาร์ทที่ดีอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วการที่กรมันลดได้เยอะอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นคนที่เคยผอมมากๆมาก่อนแล้วพอมันอ้วนขึ้นขนาดนี้อ่ะมันคือเยอะสำหรับมันไงเพราะฉะนั้นมันเลยแบบลงได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็สองคือมันเป็นผู้ชายด้วยนะคะส่วนใหญ่มันก็จะลดง่ายกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า ไม่ให้เครดิตการออกกำลังกาย6วันเลยเหรอ
และขยันในการออกกำลังกายและกินดีขึ้นพูดในเชิงว่าสมมติใครทำตามแล้วแบบทำไมผลลัพธ์ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย plan ต่อไปของกรเป็นไงบ้าง
<laughs> เออเออ อ่า รอบหน้าที่เรามาโผล่มาเนี่ยเราก็น่าจะมีแบบอะไรที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นทั้งแบบแผนการกินหรือว่าเราอาจจะมาเข้าใจเรื่องว่าแบบการออกกำลังกายเราเล่นอะไรแบบอธิบาย reps ให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้น
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบดูพี่กรณ์อัปเดตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ด้านล่างนะแบบให้มันรู้นิดนึงว่าอยากดูค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า
อ่า อืม อืม
feedback ของซีรีส์นี้ของเราจะเป็นยังไงบ้างแต่พิมวาคิดว่าทุกคนน่าจะแบบชอบแหละมันเหมือนมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาไปสนับสนุนพี่กรณ์กันได้ใน Instagram เช่นกันนะใน
อืม อ่า อืม
YouTube อาจจะไม่ได้อัปเดตบ่อยใช่ไหมแต่ว่าใน
อืม
IG อ่ะมันจะอัปเดตไปเรื่อยๆมีอัปเดตถึงแบบว่ากิจกรรมที่มันทำออกกำลังกายยังไงกินยังไงอะไรอย่างงี้ให้กำลังใจแล้วไปดูกันได้ในนั้นเช่นเดียวกันนะคะฝากซีรีส์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เราลง story บ่อย อืม อืมอืม โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย